คนอยู่เกาหลีคงมีความสุขเนาะทุกคน อืม เขาน่ารักกันมากทุกคนบอกเลย แต่ใดๆแล้วพวกเราอ่ะ ได้ดูแค่ story จ้า ได้ลงแค่ story เพราะว่าด้วยผู้จัดเขาไม่ให้ลงเนาะ เขาห้าม เขารอให้น้องกลับมาก่อนเนี่ย เราก็จะได้เห็นแค่นี้แหละ story ไข่ปลาของเขาแบบลงเรียราดลงเยอะแยะ ให้พวกเราเห็นก็ยังดี ให้หายคิดถึงดูทุกคน moment ของพวกเขาอ่ะคือคู่กันตลอด อยู่ข้างกันตลอดนั่นแหละ นั่นแหละสมกับที่ออฟเตดร้องกลับบ้านนั่นแหละ คือแบบว่าเห็นใจออฟเตดอยู่ ก็ทนนะลูกนะออฟเตดนะ <laughs> อีกไม่กี่วันก็ได้กลับแล้วล่ะ เขาน่ารักกันมาก บอกเลย แต่พวกเราก็นั่นแหละ เอ่อ ใครที่ไม่ได้ซื้อ stream live หรืออะไรก็ได้ดูแต่ story ไข่ปลาลงรัวๆอยู่ ความน่ารักของพวกเขา ก็เนาะ ทำใจ ดูเขาเล่น ดูอลิส ดูคือแบบเขาลงคลิปอะทุกคน อันนี้พี่เจี๊ยบถ่ายให้ คุณโก้เขาบอกพี่เจี๊ยบเป็นคนถ่ายให้ แล้วดูแบบการแต่งหน้า <laughs> แอปแต่งหน้าค่ะ คือแบบว่าอลิสมาเลย ไปไหนนางก็ไม่พ้นกับการเป็นอลิส แต่เขาน่ารักกันมาก ขับรถแบบ รถนี่มันช่างเหมาะเจาะจริงๆเนาะ อืม แค่เขาสองคนน่ะ คู่กันตลอด แต่ใดๆแล้วก็แบบว่า อืม ทุกคนก็ชอบแหละ แต่น้องๆเขาก็โอเค เขาก็ไม่เหนื่อยอ่ะ เพราะว่ามันต้องเดินเที่ยวไงทุกคน ตรงไหนเดินได้ก็ต้องเดิน ตรงไหน ขับไปได้ก็ขับอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของพวกเขา น่ารักมาก ไปไปโดยโอริโอเขาก็แบบดู ความพยายามสูง เล่นกับเขา ก็น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนดี ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากสำหรับเด็กๆ เนาะ ไปโอริโอเขาสวยนะทุกคน คือเขาเท่อะสวยเท่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เขาแบบว่า ดูยังไงก็ไม่ หืม อย่าถามเรื่องความหล่อกับบุ๋มนะทุกคน ผิดหวังทันที
พามาอย่างไม่
วุ่นวายครับเนาะ
บิ๊กซีวุ่นวายครับ
จากเจ้าพากันไปสายซุ่มเจ้าก็ได้
เขาอธิบายอยู่หรอก จักมันเป็นไป มาประเทศกูเฮ็ด
ไปใส่โอ้ยคิดดีๆดู นะครับนี่เขาจะไปขึ้นรถไฟความ
รถมันแรงรถมันแรงรถมันแรง
ความเร็วสูงว่าสันครั้งแรกครั้งแรกบางหันบางหันบ่ทันสูง ความเร็วบ่ทันสูง
ป๊อปป๊อปไปยังมาหันยางผ่านมึงเฮ้ยเขาจะ
<laughs> เข้าหนาวบ่
ข้างนั่งรถไฟรถไฟยังก่อน รถไฟยังก่อน รถไฟรถไฟซอมบี้
รถไฟซอมบี้ในซีรีส์
ในหนังบอกอันนี้เราเพิ่งเราเพิ่งออกจากอุโมงค์มานะครับนี่ดูดูนี่
รถไฟซอมบี้
นี่เพิ่งออกจากอุโมงค์มานะครับ ไหนหิมะวะ
แห่งคอเนาะ
ใส่หิมะแห้งคอลอย ขับรถจนปวดหลัง ตอนนี้ข้าอยู่โซสเตชัน ตอนนี้กำลังตามหา ผีดิบใช่ไหม ข้ากำลังตามหาซอมบี้ ถ้าซอมบี้ออกมาน่ะโอ้ลูกแม่นี่เพราะว่าสนไผ่อ่ะ คือเจอผมก่อนมัวไอ้ซอมบี้ทั้งหลายอ่ะ ในหนังอ่ะออกมาเลย อยู่สถานที่จริงๆนะครับเนี่ยสถานที่จริงเลยนะครับ ที่เขาถ่ายทำหนังเรื่องอจอมโจรลูแปงนะครับ <laughs> คนละเรื่องครับ
ถ้าใครได้ดูคลิปจากหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ คนถ่ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้อง ๆ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ น้องก็จะเที่ยวส่วนตัวขับรถเขาคุยกันเนี่ยเป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับบรรยากาศคือแบบนี้ เบื้องหน้าเป็นยังไงเบื้องเบื้องหน้าเบื้องหลังคือแบบนี้ทั้งหมด พวกเราก็จะเดินลากกับอย่างเงี้ยครับ แล้วพวกเราก็จะตามไม่ทัน เพราะว่า เขาจะไปกันเร็วมาก แล้วก็จะไปกันขับแบบนี้ครับ แต่ผมก็ลากของผม เห็นไหมฮะขออนุญาตให้ดูนิดนึง
คนในสนามบินก็ก็ให้ความสนใจนะว่า เออ รถมันน่ารักดี แล้วก็คนขับเนี่ยก็เขาจะขับไปเขาจะขับไปไหนมาไหนเนี่ยเขาเขาเขาจะขับไปคู่กันตลอด นะครับ รูปที่ผมลงที่ปก cover ก็คือ ตอนรูปที่เป็นรูปที่เขาที่น้องๆจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำนะครับเขาก็จะจอดคู่กัน นะครับ เวลา เวลาขับในสนามบินก็จะขับคู่กันแบบนี้ไปตลอดนะครับ